วันนี้วัน วันนี้วันวัน วันนี้วันอะไรนะครับ วันนี้วันจันทร์ใช่ไหมครับ เริ่มต้นสัปดาห์มามีใครเหนื่อยบ้างวันแรกก็เหนื่อยแล้ว มีใครรู้สึกว่าชีวิตดูไม่ยุติธรรมบ้าง เรารักเขาแทบตายเขาไม่เห็นรักเราอย่างเราบ้างเลย เราทำงานแทบตายเงินเดือนไม่ขึ้นได้ไงวะ อะไรเป็นแบบนั้นแต่เอาจริงๆฮะชีวิตแม่งไม่ยุติธรรมขนาดนั้นหรอก แต่เราก็ต้องสู้ในแบบของเรานั่นแหละ เราเป็นอย่างเขาไม่ได้ถ้าเราใช้เวลาไปนั่งอิจฉาเขาอยากเป็นอย่างเขาส่วนใหญ่เรานั่งตกน้ำตาตกในตาอยู่คนเดียวหรอกครับเพราะเขาคงไม่สนใจหรอก เขามีชีวิตของเขาเราก็ต้องมีชีวิตของเราเหมือนกันเรามีทางของเราเราเลือกเป็นอย่างที่เราเป็นได้เรามีความสุขแบบที่เราเป็นได้ เราใช้เงินเท่าที่เรามีก็ได้ เรามีแฟนแบบที่ไม่ต้องหล่อเหมือนเขาก็ได้แต่เขารักเรานานๆก็โอเค เป็นตัวเองเถอะครับเป็นตัวเองและภูมิใจอย่างที่ตัวเองเป็นขอเสียงดังๆให้ตัวเองด้วยทุกคน
มีให้เพียงเท่านี้ มีเพียงแค่เท่านี้ไม่มีมากมายดังใครเขามีมีให้เพียงนิดน้อยแต่ให้ไปเกินร้อยไม่มีเงินตรามงกุฎชนะแม่เลือดลอยไม่มีร้อน แอร์เย็นอย่างใครเขามีไม้ตี ทอดังและค่าหนึ่งเอาพี่ไรหน้าตาในสังคมไฮโซ และจะเจอพี่ได้ก็แค่โว้ให้อยู่กับฉันได้ไหม แค่เท่าเป็นตายายหน่อยมันปลายสุดท้ายของดวงชีวันอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ โรยเป็นธุรีกลับสู่ธรณีฟังรังนี้ไปพร้อมกัน
สองเพลงต่อไปนี้เป็นเพลงเร็วถ้าจะให้เกียรติวง Cocktail ลุกขึ้นยืนพร้อมกันทั้งสองเพลงหน่อยเลิก เฮ้เฮ้เออ เฮ้เฮ้
ฟังรางไปพร้อมกันฟังรางไปพร้อมกัน เธออยู่กับฉันสู้งานในทุก วันเฮ้ ถึงไรยศถาศักดินาใดถึงชนชั้นร่างแค่ประชาไทยคนเรารักกันอยู่ที่ใจเงินทองหาได้มันก็สูญไปเราจะรักกันจนแก่เฒ่าไม่ใช่รักกันไว้แค่ บางคู่รักกันหวังแค่เอาบางคนรักกันหวังอ่างเป่าบางทีรักกันเพราะว่าหล่อสวยบางคู่รักกันเพราะว่าตีมวยผู้หญิงบางคนรักผัวรวยกระเทยรักผู้ชายเพราะหัวขอบคุณเธอที่รักถึงแม้ไม่มีอะไรถึงมีแต่ตัวกับหัวใจจะอยู่ไปจนวันตายอยู่กับฉันได้ไหมแค่เท่าเป็นตายายในบรรปลายสุดท้ายของดวงชีวันอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ โรยเป็นธุลีกลับสู่ธรณีฟังร่างนี้ไปพร้อมกัน โอ้ย ขอดูมือ ขอดูมือขอดูมือพร้อมกันพร้อมกัน one two one two three เริ่มจากเราสองเรามาเริ่มจากคนสองคนมีกามเทพสองตนละแผงสอนอยู่สองคมชะตาฟ้าลิขิตหรือจะสู้มาได้คงอยู่กับฉันแล้ววิ่งฝ่าเอาชนะความจนอดทนอีกนิดรับพี่นิดไม่ติดใจน้องหอยคนนี้ไม่ใช่ข้าราชการถึงพี่จะจนแต่พี่ก็ทนไม่เคยอาจจะรักแม่ยอดยิ่งไม่ทอดทิ้งจนวันตายอยู่กับ ในบรรปลายสุดท้ายของดวงชีวันอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ โรยเป็นธุลีกลับสู่ธรณีฟังร่างนี้ไปพร้อมกัน เออ โอ้ ทีนี้มาถึงตอนที่ยากที่สุดของการเล่นคอนเสิร์ตในแต่ละครั้งครับสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับวงดนตรี ทุกครั้งก็คือการเอาเพลงใหม่ที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักมาเล่น แต่ทุกครั้งที่เรามีเพลงใหม่ไม่เล่นมันก็ไม่ได้ถูกไหมครับไม่งั้นเราก็ต้องเล่นซ้ำๆอยู่แบบเดิม วันนี้ เห็นมีคนบอกว่ามากันเต็มที่โต๊ะเต็มเร็วมากผมก็ตั้งใจว่าถ้าเขาจองโต๊ะมาดูในวันที่ค็อกเทลมาเล่นก็แปลว่าต้องตั้งใจมาดูค็อกเทลใช่ไหมครับ ผมไม่ได้คิดไปเองถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากขอความช่วยเหลือ วงดนตรีวงหนึ่งเดินทางไม่ได้ถ้าไม่มีคนดู และผมเล่นเพลงเพลงนี้ได้ถ้าไม่มีไม่ได้เหมือนกันถ้าไม่มีคนดู ช่วยผมสร้างภาพหน่อยเพราะว่าเขาถ่ายวิดีโอ มันจะดีมากถ้าเห็นทุกคนลุกขึ้นยืนเห็นทุกคนโบกมือเห็นทุกคนสะบัดไปพร้อมกันเห็นทุกคนไปพร้อมกันแล้วให้รู้ด้วยว่าอะไรก็ตามที่อยู่ในวิดีโอมันจะเล็กลงไปครึ่งหนึ่งอะครับเหมือนถ้าเราทำแค่นี้มันจะเห็นเหมือนแค่นี้แต่ว่าต้องทำเราต้องเล่นใหญ่เราต้องเล่นใหญ่ใหญ่มากๆครับมี request ให้เล่นเพลง Happy Birthday ครับ ช่วยผมร้อง Happy Birthday หน่อยแล้วกันครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hey! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Woo! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. สุขสันต์วันเกิดบอม มีความสุขมากๆเพื่อนสุขสันต์วันเกิดคุณบีด้วยนะครับไม่ว่าคุณบีจะอยู่ที่ไหนแล้วก็ตาม เอ่อคุณบีอยู่ไหนครับ Happy birthday ครับผม Happy birthday to you. ไว้ก่อนไว้ก่อนเพื่อนมี request มารอพี่พี่พี่รอผมแป๊บหนึ่งนะครับพี่รอได้นะครับโอเคครับ เพลงนี้ก็ request มา ก่อนที่เธอจะไปเป็นของคนอื่น เราจะคุยกันทั้งคืนจนชั่วฟ้าสาง โอ้ ตั้งแต่วันที่เราได้พบทุกเรื่องทุกอย่าง เอ๊ะ อย่าให้ตกให้ลงไป ทุกอย่างในใจ ก่อนที่ดวงตะวันจะรุ่งพรุ่งนี้ไม่เจอแล้ว สิ่งที่มีก็แค่เพียงภาพความหลังยำ โอ้ ภาพที่เธอกับเขาก้าวเดินจากฉันไป โอ้ย ปล่อยให้ความเจ็บร้าวใจทิ้งอยู่ที่ฉัน โปรดมองที่ตาฉัน มองให้ลึกลงไป เธอจะรู้ และจะเห็นแววตาอ่อนวอ ได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักเขาจริงก่อนที่จะไปให้ฉันได้ซึ้งได้ทราบอีกครั้งต่อมาฉันจะไปไม่ขวางทางใครไม่แค้นในใจเธอคิดยังไงจะมีอะไรกับเขาหรือยังถ้ามีฉันก็คงต้องขอให้เธอและเขาโชคดีรักกันจริงเอาไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้บอกเขา บอกไปเล่าความจริงกับเรื่องของเราว่าเธอนั้นสิ้นรักฉัน เมื่อฉันตั้งหมดแล้ว จริงๆเพลงนี้ไม่เล่นนะครับ จริงๆเพลงนี้ไม่ได้เล่นที่ไหนวันนี้ติดแต่ว่า ร้านเป็นร้านของเพื่อน ถ้า มึงยังนับกูเป็นเพื่อนนะโอเค เขาขอให้เอาจ่ายแล้วจริงๆแล้วทั้งสองเพลงนี้จ่ายค่าลิขสิทธิ์แล้วนะครับขอบคุณมากครับขอเสียงดังๆให้กับวงการกฎหมายและกฎหมายลิขสิทธิ์ของประเทศไทยครับผม อย่าคิดว่าเพลงอินดี้ไม่มีค่าลิขสิทธิ์นะครับทุกคนมีค่าลิขสิทธิ์หมดทุกความคิดมีคุณค่าความคิดถึงที่เราให้ใครสักคนก็มีคุณค่าแต่คนบางคนกลับไม่เห็นค่าของความคิดถึง